ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดหรือไม่ได้เข้ามาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนานนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ไลฟ์สดนะครับ ก็อยู่ตรงบ้านผมนี่แหละนะครับ บ้านข้างบนนี่แหละนะครับ เป็นข้างบน ผมจะมาพูดถึงเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ นาทีระทึกนะครับ ที่ผมก็ได้เจอนะเพิ่งก็ได้เจอกับตัวเองอะนะ มันเป็นความรู้สึกและความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คือเมื่อวานมะรืนนะครับนะก็ มี วิญญาณเข้าสิง ร่างน้องนะครับ เด็กนะครับนะก็ข้างบ้านเนี่ยท่านเขาน้อง ก็มาเที่ยวเล่นที่บ้านผมนะครับ ก็จู่ๆก็เข้า สิงน้องนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะผมก็ อธิบายไม่ถูก ผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับ ก็ มันแล้วแต่ความเชื่อนะครับเนาะสำหรับผมแล้วก็ ไม่เชื่อนะสำหรับผมไม่เชื่อนะครับ เพราะว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับผมขออนุญาตนะครับ ตอนนี้มันร้อนนะครับ ขออนุญาตเข้าร่มนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านร้างข้างบนนะซึ่งนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็อาจจะ พัง ถล่มทลายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นทางประตูเข้าหน้าบ้านนะครับ เนี่ยทางประตูเข้าหน้าบ้านหลักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะมาก็เห็นช่วงแบบนี้นะครับ ก็จะไป ข้างล่างก็จะเป็นบ้านผมอยู่ตรงโน้นนะครับ โอเคเข้าไปนะครับนะก็ คือเมื่อวานมะรืนนี้นะครับ ก็ พอ เข้าร่างสิงน้องแล้วนะครับ คือซึ่งเป็นวิญญาณของ พ่อ ของผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เสียชีวิต ไป นานแล้วล่ะนะครับนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงท่านนะครับเนาะก็ท่านก็ มาเข้าสิงนะก็อยากจะกินของดิบๆสุกๆอะไรเนี่ยอยากจะทานรับประทานอาหารที่แบบ ไงนะครับ สำหรับนี้นะครับก็นี่เห็นไหมครับก็ที่ นี่คือเป็นรูปของท่านนะก็มี อะไรลูกชายสองคนนะที่เข้าสิงกันนั่นแหละก็ มาทุบพังนะครับ ก็เป็นความเชื่อ ได้อยากเอ่ยขอร้องให้หมอปลามาดูนะก็ไม่ทราบว่ายังไงอะไรไงเนาะผมก็ ทางครอบครัวเขาอะนะครับนะก็อยากจะให้หมอปลานะครับ มาดูว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ว่าไม่ยอมไปสักทีอะคือรังควานเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็เข้าสิงนั่นสิงนี่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผมเชื่ออันนี้ผมเล่าตามประสบการณ์ที่เขาให้ฟังเนาะไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรนะครับนะก็เป็น บ้านร้างนะครับ ก็จะเห็นไหมครับ ก็นี่อันนั้นก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อวานก็ ลูกชายสองคนนะครับก็เข้ามาก็ทุบเผารูปของท่านนะครับ ก็ดูนะครับ ผมก็อาจจะระมัดระวังนิดนึงว่าเศษแก้วเศษอะไรนะครับ ก็มาทุบ ทำลายนะครับ ก็นี่ครับ พังเสียหายกระจกนะครับ แตกกระจุยกระจายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตามความเชื่อเขาเนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะอะไรก็ อึ้งทึ่งเหมือนกันเนาะก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับนะกระจกโน่นก็ทางกระจกก็อย่างดีก็แตกไปแล้วนะครับ เสียหายไปแล้ว พังเสียหายไปแล้วนะครับ เนี่ย ทั้งกระจกทั้งอะไรนะครับนี่เขาก็ น้องคนก็เข้ามาก็ พังนะครับ ก็ พินาศนะครับทุบนะครับกระจก ตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าท่าน ใช่ผมลืมอันนี้นะครับ นะโอเค ผมก็ไม่รู้ว่าท่าน จะยังอยู่หรืออะไรต้องการอะไรนะครับนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะแต่ที่แน่ๆคือ มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลอีกทีนึงนะครับ นะก็ตามนี้นะครับ ผมก็มีหน้าที่ไลฟ์สดนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องๆนะที่FC นะครับก็ผมก็เห็นตามประสบการณ์ผมนะครับ นี่ครับก็ตามนี้ผมก็ไม่อยากจะ เข้าไป อะไรมากมายนะครับ ก็มันก็รกร้างนะครับ ก็ ท่านนะครับก็ ที่อ้างว่าเข้าสิงนะครับ ก็ คือเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็กลัวนะครับ กลัว สัตว์เลื้อยคลานนั่นแหละนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับนะก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียวนั่นแหละเนาะ เนี่ยผมก็พยายามจะเข้าถึงนะครับ ว่า คือมันเป็นอะไรยังไงนะครับ ผมก็ เมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับนี่เขาก็พังนะครับ มาพัง จนนี่แตกกระจุยนะครับ นี่ครับ เนี่ยข้างในโอ้ดู ล้มระเนระนาดหมดเลยนะครับ กระจุยกระจายนะครับ ผมก็ไม่ทราบกันเนาะก็ใช่อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นบ้านผมนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมมีสิทธิ์นะครับผมก็ นะผมก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ น้องสองคน จากครอบครัวนะครับ ที่น้องสาวถูกเข้าสิงนะครับ ก็เลยมานะครับทำลายบอกว่าอย่ามารังควานอะไรให้ออกไปจากร่างอะไรเงี้ยนะครับนะ นี่ครับ ก็เผา รูปภาพของท่านนะครับ ก็ นี่ผมก็เข้ามานะ กลางวันนะกลางคืนก็ไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเข้ามานะครับ กระจกแตกหมดนะครับพัง นะครับ พังทลายพินาศนะครับโอ้ผมก็กลัวเศษกระจกบาดเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยเข้ามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ล้มตู้นะครับตู้ก็อย่างดีนะครับก็เสียหายเหมือนกันผมก็เสียดายเหมือนกันนะผมกะว่าจะเอาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้เป็นประโยชน์นะใส่ สัมภาระอะไรได้นะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อจริงๆนะก็บ้านร้างก็คือบ้านร้างแหละนะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดานะต้องแตกดับเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาอยู่ดีนะครับนะแต่บังเอิญว่า ยังไงคือเป็นความเชื่อ และความรู้สึกนะครับย้ำนะเป็นความเชื่อและความรู้สึกของแต่เฉพาะบุคคลนะครับที่ ยังไงคือจะ เข้าสิงเข้าร่างอะไรเงี้ยนะครับนะดูนะผมก็ขออนุญาตออกจากนี่ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นเศษแก้วเศษกระจกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ย คือเขา เอา ปีนรั้วมานะเอาขวานเอาอะไรมาจามหมดเลยนะครับตายนะเขาบอกว่า วิญญาณของท่านนะครับก็ ยังไม่ไปผุดไปเกิดอะไรนะครับมารังควานอยู่อะไรเงี้ยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ดูสถานการณ์ก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายอะไรมากมายแต่ก็กระจกไปหมดนะครับนี่รอบๆข้างๆก็ หญ้าก็รกขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับนะตอนนี้ นะครับนะ ประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็อยู่นี่เนาะตามถ้าหากว่าพูดตามส่วนตัวผมนะครับ อ่ะโอเคคำนี้ทีนี้กลับมาที่ผมดีกว่าความรู้สึกผมนะครับผมก็อยู่นี่เนาะ ในพื้นที่เนี้ยนะครับในเขตเนี้ยมาตั้ง4 5 6 เดือนแล้วมั้งนะครับนะได้ประมาณนั้นตั้งแต่เดือน มกรา กุมภาปลายเดือนกุมภา มกรากุมภามีนา มกรากุมภานะครับนะก็อยู่นี่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดแผกอะไรนะครับบางท่านชาวบ้านนี้เขาก็บางครั้งเขาก็ถามผมเหมือนกันนะว่า ไม่กลัวผีกะหรืออะไรเงี้ยอะไรผมว่าผีกะอะไรยังไงผมก็บอกว่าก็ไม่มีนะไม่เห็นเจอนะผมต้องเกิดมาตั้ง อะไรนะ30 กว่าปีแล้วนะครับผมก็ไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรแต่ผมกลัวถ้าผมจะกลัวคนกับกลัวสัตว์เลื้อยคลานอะไรนี่แหละแค่นั้นเองนะครับเรื่องนั้นแล้วผมไม่ได้กลัวไม่ได้ มันไม่ใช่ เฉพาะที่ผมบวชเป็นพระนานไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่เกี่ยวเลยนะครับขนาดคนท่านพระบางท่านที่บวชเป็นพระนานนะครับ ก็ยังกลัวก็มีนะครับ <laughs> ผมก็ ปกตินะมันขึ้นมันเอาอะไรมาวัดไม่ได้นะมันขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกนิดมากกว่านะครับความรู้สึกที่แบบว่า นึกคิดจินตนาการมโนปรุงแต่งจิตปรุงแต่งนะครับนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ เนี่ยเห็นไหมครับก็อยู่ตรงหน้าบ้านที่ร้างนะบ้านร้างนะครับที่รกร้างนะครับตอนนี้เห็นไหมครับก็ หลังข้างบนนะครับนะข้างล่างนะผมก็อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ติดกับสันเขื่อนนะครับนะก็สันเขื่อนทดแทนแม่น้ำนะครับก็เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ผมก็อยู่เป็นปกติผมนะธรรมดาธรรมดานะไม่ได้ <laughs> ฝันร้ายฝันอะไรนะครับนะผมก็นอนหลับเป็นฝันปกตินะบางทีก็นอนหลับสบายแต่ผมก็ หวาดระแวงคนนั่นแหละคนกับงูแหละกลางค่ำกลางคืนนี่ผมไม่กล้าสอดมานะครับเพราะว่ากลัวงูนะครับนะงูบางชนิดนะมีพิษและไม่มีพิษเราก็ไม่ทราบแน่นอนก็ออกหากินกลางคืนนะครับงูนะครับ แต่เรื่องวิญญาณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับต้องสัมผัสได้ทุกคนนะครับมันพิสูจน์ไม่ได้นะครับนะ ก็อยากจะให้ ทราบว่า มันพิสูจน์ไม่ได้นะ ขนาดระดับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะเขาก็ยังทำการทดลองค้นคว้าวิจัยนะครับ ค้นหานะก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ <laughs> ประเทศไทยเราก็เก่งนะครับ เก่งจริงนะครับประเทศไทยเราเก่งเรื่องพูดผีปีศาจวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับแต่สำหรับผมเชื่อเรื่องทางการยึดหลักทางการวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลจริงๆนะครับเป็นความเชื่อที่แบบว่าเป็นความรู้สึกนะครับ ของเฉพาะบุคคลจริงๆนะครับที่จะเชื่อเรื่อง เข้าสิงร่างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะแต่ผมก็พอที่ทราบนะว่า น้องซึ่งเป็นเด็กซึ่งอาจจะเป็นจิตอ่อนนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ เขา ได้ทราบว่า คนที่มีจิตแข็งหรือคนที่เขาไม่สิงร่างเขาไม่นั่นนี่นี่ประมาณนั้นนะครับผม ก็ว่าไปตามความเชื่อตาม ความคิดเขาเนาะเราไม่สามารถที่จะขัดแย้งทางด้านความคิดเขาได้นะครับเนาะ แต่ก็โอ้โหอย่างนี้ถ้า น้องบอกว่าเข้าสิงน้องแล้วน้องบอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้กำจัดมันออกไปออกไปอย่างนั้นงี้ ให้ มาพังทลายทรัพย์สินข้าวของนี่ก็คง <laughs> จะไม่ไหวมั้งเนาะครับเนาะ ว่าเชื่อคำเข้าสิงน้องอ่ะต้องทุบทำลายงั้นโอ้โหงั้นบ้านเมือง <laughs> คงจะปั่นป่วนวุ่นวายอ่ะนะครับนะก็ข้าวของก็อาจจะเสียหายอย่างที่ นะครับนะก็ผมก็ให้เกียรตินะให้ความเคารพนะครับทุกๆอย่างนะครับแต่เป็นความเชื่อของเขาเนาะก็เขา อยู่ตรงนี้ครอบครัวเขาอ่ะอยู่ตรงนี้เมื่อตอนที่ท่านเขาจากไปนะก็คงจะเห็นตอนที่ท่านเป็นนะครับนะผมสำหรับผมแล้วเนี่ยมาอยู่ทีหลังนะครับก็ด้วยเหตุด้วยปัจจัยนะครับที่ คือผมได้มาตกลงปรงใจนะครับเรื่องมาลงทุนการทำธุรกิจนี่แหละนะครับนะแต่เขาก็ ไม่ซื่อสัตย์ไม่โปร่งใสกับผมนะครับก็เนี่ยผมก็มีเรื่องราวแล้วผมก็จมอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะที่ดินก็ ไม่ใช่ อะไรยังไงก็ไม่รู้เขาไม่แสดงให้เป็นรูปธรรมเป็นจิตจะลักษณะเป็นตัวเป็นตนเลยนะเขาพูดแต่ลมๆลอยๆแรงๆทั้งนั้นเลยอ้างนั่นอ้างนี่ตลอดนะครับนะกับ เป็นญาติเป็นลูกสาวนั่นแหละผม เป็นลูกสาวของท่านที่เสียชีวิตไปนี่นะครับที่บอกว่าเป็น อ้างว่าเป็น ชาวบ้านเขาบอกว่าอ้างว่าเป็นผีกะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนะผมก็ แล้วแต่เขาก็ บุกขึ้นมาปีนรั้วนะมาทางข้างบนนะครับก็เอาขวานเอาอะไรมาทำลายบอกไล่นะครับไล่ท่าน ด้วยความเคารพนะครับที่ผู้เสียชีวิตนะครับก็ไล่ให้ออกไปจากร่างอะไรงั้นนี้ยังมา อะไรนะคือว่ายังมาเข้าร่างน้องมารบกวนอะไรยังไงประมาณนั้นแหละนะครับ ผมก็ได้แต่ อึ้งทึ่ง โดยทำอะไรไม่ถูกนะครับผมก็ <laughs> ปล่อยเขานะครับ จะบอกว่าผมทำไมไม่ห้ามก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับนะ ก็ปล่อยเขา มาทำลายทรัพย์สินข้าวของหรือพังนะตอนนี้โต๊ะนี่ก็ เอ็นลงนะครับ ก็อย่างดีนะก็เอ็นลงนะเขาทำลายเขาบอกว่าเป็นของ ผีกะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็ตามที่เขาอ้างนะครับนะ ผมก็ อยู่อย่างนี้ <laughs> ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับนะผมกลัวใจตัวเองมากกว่านะกลัวคนกลัวอะไรนี่มากกว่านะว่าเราจะเอาชนะใจตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับนะสำหรับพวกนี้ก็ต่างคนต่างอยู่เพราะเรา นึกคิดจินตนาการปรุงแต่งขึ้นมาเองเอาเองนะครับเนาะก็ผม ก็เคยพูดตอนผมเป็นพระแล้วนะครับนะว่าเรื่องพูดผีวิญญาณปีศาจอะไรพวกนี้นะครับนะ คือมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเฉพาะบุคคลจริงๆนะครับนะมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกด้วยนะครับก็จริงนะเราจะรู้สึกได้นะความรู้สึกเรามันมีกันทุกคนนะครับนะว่าเมื่อเรารู้สึกแล้วเนี่ย ความกลัวความกังวลความลังเลและความสงสัยมันก็ผุดขึ้นกับในใจเราในความคิดของเรานะครับนะทำให้เราเกิด อะไรร้ายหลายอย่างนะครับทำให้นะครับ เกิดปัญหาเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามมานะครับก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมอยากจะ มาพูดเล่าประสบการณ์จากที่ผมได้พบเจอเห็นด้วยเต็มตาผมด้วยกับตาผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็สักพักหนึ่งก็ แม่ของน้องก็พาน้องออกจากบ้านนี้นะครับออกจากบ้านผมข้างล่างก็ไปแล้วก็ผมสักพักหนึ่งผมก็ตามไปที่บ้านก็อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละนะครับก็ แม่ของน้องก็พาน้องไปไหนก็ไม่ทราบกันแล้วก็กลับมานะผมก็มาหา น้องที่บ้านนะครับก็ มาก็อาการดีแล้วนะครับก็ปกติแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อนะเพราะว่าน้องอาจจะ ดื่มน้ำอะไรสักอย่างแหละนะครับนะ <laughs> ก็อาจจะเกิดอย่างนั้นขึ้นมาเนาะ ผมคิดนะครับก็คือผมไม่บอกดีกว่านะว่าน้ำอะไรนะครับนะ ก็แค่นั้นแหละนะครับผมในความคิดส่วนตัวผมนะ <laughs> แต่ ก็ทุกทีเนี่ยญาติ บอกว่าอะไรนะอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับว่าเข้าสิงน้องเป็นครั้งที่สองแล้วอะไรประมาณนั้นมารังควานมาอะไรประมาณนั้นเนาะก็วิญญาณของท่านถ้าหากว่าวิญญาณของท่านเนาะก็ยังอยู่ยังอะไรกังวลอะไรอยู่นะเมื่อวานเมื่อรืนนี้ตอนที่เข้าสิงร่างน้องเนี่ย ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่ก็ปกติเนาะเป็นความเชื่อนะ แม่ของน้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อลาบซื้อมาให้ตอนเย็นนี้อะไรยังไงประมาณนั้นนะอยู่ที่ถนนอยู่ที่ระหว่างอะไรไงห้ามเข้ามาอะไรไงเนี่ยเนาะ ก็ว่ามันสเปะสปะเนี่ยเนาะผม <laughs> ก็หลากหลายเนาะผมก็ มัน ไม่รู้สินะว่ามันจะสอดคล้องอะไรกันยังไงผมก็ไม่เข้าใจผมก็อยากจะถาม ตัวน้องกันว่ามีความรู้สึกอะไรไงแต่ดูลักษณะผมดูเผชิญใกล้ๆคือว่าน้องรู้สึก ตาเหม่อตาลอยนิดนึงแล้วก็แม่ก็ น้องแม่ของน้องก็เรียกชื่อก็ แทบจะไม่รู้สึกตัวไป คือว่าลอยๆอะไรประมาณนั้นใจลอยตาลอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ แต่สำหรับผมนะครับส่วนตัวของผมเองก็ ปกตินะครับ <laughs> คือ ไม่เชื่อเลยนะครับ ก็มันของนี้มันพิสูจน์ไม่ได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่ก็คือว่า คือไม่เชื่อเนี่ยคือไม่ได้ลบหลู่อะไรเลยนะครับนะก็แค่มาพูดมาออกมาพูดมาอธิบายมาชี้แจง ตามความรู้สึกตามความที่ได้พบเห็นได้เจอกับตานะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงมีลักษณะอะไรยังไง มันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่านะครับตัวเราเองนั่นแหละนะครับทั้งจิตนึกคิดจินตนาการมโนปรุงแต่งขึ้นมานะครับ เราจะมีสติควบคุมอยู่หรือไม่อยู่ได้มาก มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ความนึกคิดความรู้สึก ของเรานะเราเป็นตัวเราต้องควบคุมตัวเราให้ ดีให้ถึง 100% นะครับทุกคนนะทุกชีวิตนะอาจจะไม่เกิน 100% นะยังไม่ถึง 100% ด้วยซ้ำไว้ไม่ต้องว่าเกิน 100% หรอกนะครับเอาให้ถึง 100% ก่อนนะครับ นะควบคุมสติควบคุมอารมณ์ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้ว ปัญญาก็เกิดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามอยู่กับความจริงนะครับพยายามทำความจริงให้ปรากฏนะครับมันก็ ไม่มีอะไรนะครับโลกใบนี้ มันก็ มีอะไรสวยๆงามๆเยอะแยะนะตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดไม่รู้ว่าข้างหลัง background เนี่ยผมจะมีอะไรยังไงท่าน FC อะไรจะสังเกตอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับผมไม่ว่ากลางวันกลางคืนนะครับมันก็บางทีก็อะไรนะถ่ายติด ร่างแต่ ศีรษะไม่มีบ้างอะไรประมาณนั้นแหละก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นที่กล้องผมหรือเปล่าผมก็อาจจะโทษกล้องโทษอะไรแสงหรือ อะไรประมาณนั้นอ่ะมันต้องพิสูจน์ได้นะครับมันก็อาจจะตัดต่อก็พิสูจน์ได้นะครับแอปตัดต่อเดี๋ยวนี้ตัดต่อแอปเดียวไม่พอยัง ตัดต่อได้ตั้ง 3-4 แอปนะครับก็เอามาตัดต่อผสมผสานกันอะไรเงี้ย ผมก็พอ เชี่ยวชาญพอที่จะชอบไปในแนวตัดต่อพวกนี้เหมือนกันนะครับนะพวกรูปภาพเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆคลิปวีดีโออะไรพวกเนี้ยนะผมก็ชอบอยู่เพราะผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ผมก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ด้วยความเคารพนะครับ ผมก็ มีนำเสนอคอนเทนต์หรือประสบการณ์พบเจออะไรก็ที่มันอยากจะสื่อให้สังคมโลกได้รับทราบก็ผมก็ พอยินดีพอช่วยนะครับก็เพื่อที่เผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้รับทราบว่าณจุดจุดหนึ่งของทั่วทุกมุมของโลกเนี่ยก็มีอะไรที่แตกต่างหรือมีอะไรที่เรายังไม่รู้ไม่ทราบอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับ นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็ พระเจ้าก็เยอะแยะนะครับก็ไลฟ์สดบ้างหรืออะไรก็เยอะแยะนะครับผมก็ปกตินะเพราะมันไม่ได้ถ้าหากว่า สามารถที่จะเผยแผ่ ให้ มีประโยชน์นะครับมีปัญญานะครับก็ นั่นแหละครับก็สามารถที่จะ เผยแพร่ได้นะครับ นะโอเคครับนะก็มา20กว่านาทีแล้วนะครับตอนนี้นะบ้านอันนี้คือไม่ใช่พังพินาศเพราะคนนะครับคือภัยธรรมชาตินะครับเนี่ย ภัยธรรมชาติทำลายบ้างส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็ ปล่อยไว้อย่างนี้นะก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ ปกติอย่างเงี้ยแต่นั่นครับก็กระจกแล้วก็ประตูก็พังเสียหายจากคือ น้องชายก็อ้าง นะครับครอบครัวเขานะก็อ้างว่าเป็นผีกะมีวิญญาณให้แบบว่าข่มขู่ให้ออกไปนะครับไม่ให้ไปผุดไปเกิดให้ท่านได้ไปผุดไปเกิดอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ผมก็ไม่เห็น <laughs> ท่านนะ